สีเหลืองนะ มีหน้าอกตั้งแต่ สามสิบหก จนถึง สี่สิบหก นะคะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าใส่ไซส์อะไรนะคะ สามารถแจ้งขึ้นมาได้เลยเนาะ ชอบสีไหนนะคะ พิมพ์รับรหัส เอ หนึ่ง นะ แล้วตามด้วยสีตามด้วยไซส์นะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าสามารถพิมพ์ขึ้นมาได้เลยเนาะนะคะ สองร้อยห้าสิบเก้า บาทส่งฟรีค่ะ ทุกท่านค่ะเนาะ
สวย
สามารถพิมพ์สอบถามเพิ่มเติมขึ้นมาได้เลยนะ ทุกท่านนะคะ เสื้อใส่สบายใส่สวยใส่แล้วดูดีนะ ทุกท่านใส่แล้วช่วยพรางหุ่นให้เราด้วยนะคะสำหรับเสื้อตัวนี้เนาะมีหลายไซส์ให้เลือกด้วยนะคะ สามารถใส่ได้ตั้งแต่ อก สามสิบหก นะคะจนถึง สี่สิบหก กันเลยนะ ทุกท่านขานะคะ แจ้งขึ้นมาได้เลยเนาะชื่นชอบตัวไหนสีไหนนะคะ แจ้งขึ้นมาได้เลยนะคะสำหรับตัวที่แม่ค้าใส่อยู่เนาะมีสีส้มและสีเหลืองนะ มีสีส้มและสีเหลืองนะคะ คุณลูกค้าค่ะ พิมพ์รับนะคะ รหัส